สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปาจีพามากินพาสต้านะคะ ร้านอยู่ข้างหลังมันเป็นร้านนะคะ แต่ว่าคนอาจจะไม่รู้กัน ไปดูกันเลย
เอออยากให้พาไปกินหลายๆที่ เพราะว่าไม่ไม่ได้บอกแม่ว่าออกมาเลย
ไม่ไม่อัพก็ได้นี่
เพราะว่าวันนี้แจ้งอยู่ฉันเป็น
เร็วมันได้
มานั่งข้างข้างนอก มันมีร้านแบบข้างนอกไหม
โอ้โอ้
นั่งตรงนี้เหรอ
เขา
ใช้อย่างไร แต่นั่งตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะลูกค้าไม่ได้จองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลูกค้ามากี่ที่คะ
สี่ครับผม
สี่นะคะ
คนเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
อืม
เขาเรียนกับเชฟเอียนมา โบเนส โบโลเนส
เลือกเมนูกันเร็ว
ฉันก็เพิ่งกินขนมจีนมา
เขาไม่กล้ากินข้าวเลย
คนละ feel เลยนะ ไม่รู้ว่าพวกแกจะมาไงตอนแรกฉันก็ไม่รู้
ขออนุญาตไปเช็ค
เดี๋ยวเราบอกแล้วเหรอ
ตอนแรกกูว่าจะไปหาเดินห้าง
เออ
มึงก็เลยโทรหามึงนั่นแหละ
ไม่ต้องเดินหรอกห้างอะไม่เห็นมีอะไรเลย
เออก็ไม่ไม่มีอะไรทำไงอืมจะไปนวดก็ไปนวดแล้วตอนนี้กูยังเจ็บตัวอยู่ระบมอยู่ก็ไม่ไหว
อืม
อืมก็เลยว่าเออไปเดินห้าง
มีร้านที่ใต้ที่หนึ่งอะ
อะไรก็ชิมหน่อยอืม
นวดโคตรดี
หอยดำ
ร้านที่ฉันไปมันระบมเหรอ
หอยดำ
สองชั่วโมงเจ็ดร้อย
อืมกรอบเค็ม
เป็นผัดแบบพริกแห้งเหรอ
ๆอืมผักแห้งๆ แต่คั่วเกลือเหมือนเกลือเลย
อืมอืมอืม
ไม่ได้ออกจะเลี่ยน
มันต้องผัดแบบใบโหระพาอะไรเงี้ยมันผัดฉ่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้สินั่นมันไทยอันนี้มันอิตาเลียนไหม
อืม ไทยมันมีไทยด้วย
เหรอ
อืม
ดูเมนูไม่ทันหมดเลยก็คือรีบไปฉี่แล้วปวดฉี่มาก แต่แวะปั๊มแล้วแต่ตัวพี่ทรายรอนะขนาดกลัวนะเนี่ย
ตอนแรกพี่ก็ว่าจะสั่งอันนี้แหละแต่พี่กลัวมัน
ตัวนั้น
รอเป็นชั่วโมงเลยรอกี่ชั่วโมง
เลี่ยนไง
ไม่นานหรอกเขามาถึงประมาณ เที่ยงสี่สิบ
อืม
เห็นกูลงมาจากรถปุ๊บเห็นนี่โบกมือแบบอ๋อโอ้โชคดีเจอเพื่อน
จำได้ใช่ไหมจำรถพี่แชมป์ได้
อืม
เขาเดินมาจากหน้าเขาเดินอ้อมรอบหนึ่ง
แต่พี่ทรายอ่ะ พี่ทรายอ่ะยังไม่รู้ว่าพี่แชมป์จะมาด้วยแต่พี่แชมป์มันรู้แล้วว่าพี่ทรายจะมาด้วย
อืม
ใช่ นี่มันไม่รู้มันก็บอกว่าเห็นรถหนึ่งสามสามอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่หนึ่งสามสามเมื่อไหร่ในวันนั้นกูก็เห็นหนึ่งสามสามโอ้โหกูเลยเอา
กูต้องเปลี่ยนทะเบียนแล้วล่ะ
ตัดเลี่ยน
นี่ตัดเลี่ยน
อ่ะจนหน่อย
ตัดเลี่ยนค่ะ
ให้พี่ทรายถ่ายด้วยสิเราก็ต้องถ่ายพร้อมกันเร็ว
เปล่า เออนี่ไง
ไม่เป็นไร
ค่อยชน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาชนอีก
กินอยู่กินอยู่กำลังแซ่บปากแซ่บเลย
อืมปากดำอยู่ตอนนี้ไม่เป็นไร
หมดแล้วเนี่ย
เอาชนให้
หมดแล้วเลย
ไม่อยาก
หมดเลย
ไม่เป็นไร
กินนะ
เออ กินได้เยอะดีแล้วไม่เมา
กินพอช่วยย่อยค่ะ
อยู่ปัตตานีนะเพื่อนให้กินฟรีก็ไม่กิน
เพราะพี่กินอยู่ ตอนนั้นไปกินวันสงกรานต์มั้งไปกับอีกิฟด้วยมั้ง
ยังไม่หลับจำ กับที่ลาบ
บ้าวงการกูไม่ได้ไปด้วย
ไม่มีทอมสันด้วย
งาภูเก็ตกระบี่ตรังโอเคได้
อืม
อยากจะกินบ้างเนี่ย
เป็นทำให้หน่อย
แต่ว่าถ้าทำงานน่าจะแบบ
แกะมันจะได้อร่อย
น่าจะไม่ได้ไปไหนสักพัก
ได้ฟิล
ไปเท่าที่
แล้วหอยจะกินไหม อืมอ๋ออืมอร่อยอร่อย
อร่อยไหม อืม
อืมกุ้งอ่ะ เต้นอะไรนะไอ้ปาเตปะเตเปเตเต้เลยมัน
เออของเองคืออะไรเออไม่รู้อะไร
มีร้านใหม่เยอะมาก เส้นสดเส้นสดเขาบอกว่าเส้นสดมากัน
เดี๋ยวเพิ่มเบคอนอีก พี่ชายพอแล้ว นี่ของพี่ชายอ่ะ
เอา <laughs> เคี้ยวไม่ได้
ถามว่าเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ไหม
ตัด
นั่นแหละ
กลิ่นชีสมาแต่ทีชีสแบบ
ยกคาร์ดไปเลยสิคะอย่างเงี้ยคนจริง
แน่นอนค่ะ
ยกอะไรนะ
ยกคาร์ด
เพราะว่าก็เอากำไรธรรมดา
แก้วเนาะ อือหือกลิ่นชีสรุนแรงมาก
กลิ่นแรงมาก